ดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ ติดตามผมนิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ ในช่องทางของ YouTube นะครับ ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับ ฤกษ์งามยามดีนะครับ ลูกค้ารถคันนี้นะครับ ซื้อไว้ยังไม่มายังไม่ถึงเต็นท์นะครับ ลูกค้ามาตั้งแต่มุกดาหาร ว่าจะมาดูอีกคันที่เขาจองไว้แล้วนะครับ มาพอดีได้โอกาสเหมาะนะครับ กับคันนี้เลย คันนี้แบบสวยจริง เดี๋ยวผมพาดูรายละเอียดรถคันนี้นะครับเผื่อใครที่อยากจะได้นะครับ อันนี้วันนี้จบเงินสดนะครับ ลูกค้านะมุกดาหารนะนะครับแมนบอพี่
แม่นครับ
นะครับอำเภออำเภอเอ่ออำเภอเมืองนะครับ
อำเภอเมืองอำเภอเมือง
วันนี้นะครับเราก็จะมีผ้าเช็ดรถให้สองผืนนะครับ เราแถมให้ลูกค้า อันขอโทษหลายๆเด้อคลิปก่อนนะครับผ้าดำเอาไปเช็ดรถดำก่อน <laughs> สู้ให้เขาว่าเป็นยังครับ อันนี้มอบให้ลูกค้านะครับ แล้วก็เสื้อนะครับของทีมงานนะครับมันจะเป็นทั่วแบบนี้นะครับ เรามอบให้นะครับอีกด้วยนะครับอันนี้มอบให้นะครับ ส่วนนี้คือลูกค้านะครับก็มอบให้เราเรียบร้อยนะครับจำนวนเงินเรียบร้อยนะครับ
ลูกค้ามอบให้
วันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับ พี่ขอบคุณมากๆ วันนี้นะครับ ผมดีใจมากนะครับ ที่ลูกค้านะครับโทรหาตอนเช้า ไม่นานลูกค้าก็เดินทางมาถึงนะครับ วันนี้วันนี้อยากสัมภาษณ์ลูกค้าเป็นจังไดนะครับ พี่เอาพี่มาของมาบ่ครับเนี่ยครับชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้วนะครับ
อ่าอ่าเรื่อง
เป็นจังไดครับพี่อ่าที่เห็นรถในช่อง YouTube โอ้ อ่า <laughs> ปากแน่เป็นจังไดครับอ่าก็คือรายงานตามความจริงที่ผมถามว่า อ่า พี่ติดตามมานานยังนะครับ
ครับติดตามมานานนะครับ
นานแล้วครับ
อ่าลูกค้าติดตามมานานนะครับ มาที่นี่ลูกค้าเบิ้งรถเนี่ยเบิ้งขั้นใดตอนแรกที่แรกตั้งใจว่าจะมาเบิ้ง
สีสีขาวนะ
สีขาวสองแสนกว่าบาท
ครับ
บาทที่นี่มาเจอยัดเยียดนั่นว่าครับพี่เจอคันใหม่กว่าครับ สวยกว่านะครับจัดให้นะครับ ลูกค้าจะมาดูอีกคันหนึ่งนะครับ แต่คันนั้นขายหมดแล้ว จองหมดแล้ว วันนี้เราก็เลยส่งมอบคันนี้ให้ คันนี้เป็นยังไงพี่ถูกใจวะคันนี้
ถูกใจครับ
ถูกใจในรถมือเดียวพ่อแม่นะครับ ลูกค้าจบเงินสดนะครับ ขอบคุณลูกค้าตั้งงานมุกดาหารหลาย ๆ นะครับ ผมนิพนธ์พี่ธนยศไม่อยู่นะครับ วันนี้ผมล้างเองขาดเองขายเองนะครับมาคนเดียวนะครับ ชัดเจนคนนี้ไม่มีอีกแล้วเดี๋ยวเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้ลูกค้าเบื้องพร้อมก่อนอื่นเดี๋ยวผมพาดูรถรายละเอียดคันนี้นะครับ ขออนุญาตนะครับนะครับพี่อ่าเดี๋ยวผมจะรายงานให้ทราบนะครับ คันนี้นะครับเป็น Toyota Vigo Champ สองจุดห้า วี เอ็น Turbo นะครับ เดี๋ยวพี่เดินตามผมก็ได้นะครับ เดี๋ยวที่รักเก็บเงินให้หน่อย ถือไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยอันนั้นก็ได้แป๊บนึง ก็คันนี้เดี๋ยวผมทำผมมาผมพาดูรายละเอียด คันนี้เป็นเครื่อง สองจุดห้า วี เอ็น นะครับพี่ แล้วก็เป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะครับ ราคาก็ถามว่าสูงไหม Vigo Champ ราคาสูงนิดนึงนะครับ ลูกค้า แต่คันนี้จบเงินสดเรียบร้อยนะครับ เป็น วี เอ็น เครื่อง สองพันห้าร้อย แต่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แรงม้า คันนี้กระจกหน้าเดิมนะครับ กระจกด้านหน้าเดิม กระจกด้านข้างของเดิมโรงงาน ล้อแม็กเดิมโรงงาน ยางใหม่สี่เส้นนะครับ ส่วนภายในนะครับก็จะเป็นโทนสีดำ ตัวนี้เป็นตัวพิเศษของ Toyota ห้าสิบห้า ปีของ Toyota นะครับ ตัวนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ เลขไมล์ก็อยู่ที่ สองแสน กิโลนะครับ เป็นระบบด้านข้างก็จะเป็น safety lock นะครับ มีระบบ safety lock นะครับ กระจกขึ้นลงซ้ายขวาพับได้นะครับ ตัวนี้นะครับ ลูกค้าก็ตัวนี้พับได้นะครับ กระจกพับได้ ตัวนี้มีกล้องมาด้วยนะครับ เราไม่ถอดออกนะครับ เรามอบให้ลูกค้าไปได้เลยนะครับ ตัวนี้มีกล้องมาให้พร้อมนะครับ ทุกอย่างเบาะไม่ขาดไม่ชำรุดนะครับ ทุกอย่างสภาพเดิมแท้แน่นอนนะครับ แต่รถถามว่าเคยทำสีมาคือไหมเคยทำมาบ้างนะครับ ดูยังไงเราดูเมื่อรอยมือสางเนี่ยมันจะมีสางนิดนึง แต่ไม่ได้ทำเยอะทำบางๆ ปัดโปรยๆนะครับอันนี้แต่ได้รถมือเดียวนะครับคันนี้เป็นตัว E Vigo นะครับ ฉลองครบรอบ ห้าสิบ ปีของ Toyota นะครับ ตัวนี้ด้านท้ายก็จะเป็นท้ายเดิมแท้โรงงานไม่มีร่องรอยการชนแน่นอนนะครับ ทั้งซ้ายทั้งขวามี roll bar แถมมาให้นะครับ ตัวนี้คันนี้นะครับผมซื้อไว้ ทีแรกว่าจะลงรีวิวนะครับ ว่าพอดีลูกค้ารอนะครับพี่ตั้งใจรอรอเบิงกะเอาเลยนะครับบอสเขาถือใจ
ถูกใจครับ
กันนี่อย่างไม่ซีเสียนบ่ต้องไปเฮ็ดอย่างอีกครับคันนี้เรียบร้อยเบิร์ดด้านข้างนะครับ ก็สีสันก็ประมาณนี้ ตัวนี้สามว่าสวยไหมสวยเลยนะ ผมยอมรับว่ารถคันนี้สวยจริงนะครับ ลูกค้าซื้อไปใช้งานแบบยาวๆนะครับ พี่ไม่ต้องว่าซื้อไปซ่อมไปนะครับ คือลูกค้าได้รถตัวนี้สภาพแบบนี้นะครับ ตัวนี้นะครับก็อ่านี่นะครับ ตัวนี้ก็จะมีนะครับเป็น book service นะครับ แล้วก็ภาษีพรบนะครับพรบจะอยู่ตรงนี้นะครับ มีได้นะครับ ส่วนเรื่องประกันผมยังไม่ทราบว่าครับประกันมันหมดยัง แต่เรายังไม่ทำประกันนะ ชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามลูกค้าต้องทำเองนะครับพี่ คือพี่ไปขนส่งไปโอนรถเสร็จเรียบร้อย พี่ต้องถามว่าพี่ทำประกันชั้นหนึ่งหรือชั้นสองเอาไปเป็นสองธรรมดาหรือสองบวกก็ได้นะครับเฮ็ดไว้ประกันนะครับพรบมีแล้วประกันกับประมาณอยู่ห้าพันหกพันเจ็ดพันแล้วแต่เขาจะเลือกนะครับ ถามเจ้าหน้าที่เพิ่นได้นะครับ ว่าอยากเฮ็ดประกันรถจะคันหนึ่งเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ก็ถามว่ามือเปิดโครเมียมอะไรต่างๆนะครับสำหรับคันนี้นะครับ ก็จะไปที่มุกดาหารเรียบร้อยกับวีโก้แชมป์คันนี้นะครับ ลูกค้านะครับก็พึงพอใจนะครับ ที่จะได้รถคันนี้กลับบ้าน วันนี้ผมนิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ ชัดเจนกว่านี้ก็ขอรายงานนะครับ คันนี้น็อตไม่ขยับนะครับ คันนี้ว่าจะรีวิว แต่รีวิวไม่ทันนะครับ ลูกค้ามารอรถเลยนะครับ เราก็เอาส่งมอบให้ลูกค้าเลยไม่เป็นไรนะครับ ใครที่รอนะครับ คนที่รอก็รอต่อไปนะครับคันใดจะเป็นของคันนั่นก็คือสิฮอดเนาะพี่เนาะนะครับว่าเป็นอย่างครับ อ่าที่รักก็เดี๋ยวผมวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็อ่าขอบคุณนะครับ ขอบคุณคุณพี่นะครับ ขอบคุณพี่ทั้งสองมากนะครับ ขอบคุณด้วย แล้วก็พี่ฝั่งทางนั้นนู้นด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับที่มาด้วยนะครับวันนี้นะครับ วันนี้ฝากกดติดตามมาด้วย วันนี้ขอให้พี่เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพและปลอดภัยนะครับอ่ะพี่ฝากจักหน่อยนะ ฝากช่องแนวจักหน่อยพี่คนออกตัวค่ามีจริงบ่ล้านจังไหนพี่
ไม่จริงครับ ชัดเจนแบบนี้แบบนี้บ่มีอีกแล้วครับ
ครับเดี๋ยวก็จะเป็นของอีกแล้วนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับเจอกันคลิปหน้าส่งกันที่ไหน
ครับผม
ติดตามได้ พรุ่งนี้กันทรวิชัย เดี๋ยวไปนู่นคันนู้นอยู่แต่เปลี่ยนน้ำมันเครื่องอยู่ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับแล้วก็สวัสดีนะครับ
ครับครับ